โอเค อันนี้ เราไปซื้อจากเซเว่นมานะครับผม เป็นเยลลี่ที่ใส่ถ้วยแบบนี้นะครับ โอเค มา
พูดเสียงดังๆ
ว่าจะเป็นยังไง ข้างในกล่องมันจะมีอะไร มาดูกันเลย
พูดเสียงดัง
ในกล่องนี้ก็จะมีแบบนี้นะครับ
ไม่เอาก็
แล้วก็ อันนี้ซองหนึ่ง เป็นรส
อาหารตา
เป็นรส
Mix mix mix
mix fruit นะครับผม
ตาก่อน
แล้วก็อันนี้รสสตรอเบอรี่นะครับ
ตา
อันนี้ก็เป็นรสสับปะรดนะครับผม
ไม้
อันนี้ก็เป็นช้อนส้อมที่ตักไว้นะครับผม
กระดาษ ตากระด้วยตา
อ่ะแม่ตักให้ค่ะ
ตักแล้วเสียบเสียบไว้ในนี้แล้วก็ช้อนอ้ำนะครับผม
ตากระด้วย
โอเค มามาเริ่มทำกันเลยครับ
ตา
โอเค
ยินดีน้อง ยินดีน้อง
ทำแม่ไทย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ตัก
โอเคเราแกะซองเสร็จแล้วนะครับสามถุงเลยนะครับนี่ไง นี่นะครับ
อ่ะ
โอเคเราก็จะมาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกก็ต้องใส่น้ำลงไปในนี้ก่อนนะครับ โอเค
คนค่ะอันนี้คนค่ะ
แล้วก็เอาอันนี้คนนะครับ
คนให้เข้ากันนะ
ตกตะกอนอะไร ด้วย จะได้แบบ นี่น่ากินไหม หาซื้อได้เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ทุกสาขาเลย
เสียงดังๆพูดเสียงดังๆหน่อย ดังๆหน่อย
คนให้ทั่วกันค่ะ มุมๆด้วยลูก
อ่า ได้เสร็จ
อ่ะ
ยังมีเศษเลย
แม่มาช่วยแม่มาช่วย สีแดงนะสีแดงรสอะไรลูก
โอเค
สีฟ้าพร้อมยังสีฟ้า
มาพร้อมแล้วครับผม
อ่า
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว
เอาผสมกันก็ได้ค่ะลูกครึ่งครึ่งก็ได้ค่ะลูก
โอเค
แต่อันนี้ด้วยอันนี้
สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง
อ่ะค่ะค่ะ
แม่น้องจะเอานู่นด้วย
หนึ่ง
อ้าวมันมีหลายบล็อกเลยค่ะบล็อกสวยไหมบล็อกสวยไหม อันนี้เป็นรูปปูนะ อ่าน้องจุ้ยก็จะทำเหรอลูก เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะน้องจุ้ยคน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 อันนี้ อันนี้สตรอเบอรี่น้องจุ้ยคนอ่าคนคนคนค่ะ
คนคนคน
คนค่ะคนค่ะอ้าวจื้อไม่ทำผสมสีกันนะ
โอ้ยังจืดลงแบบแล้ว
อืม จื้อไม่เทครึ่งเดียวหรอคะลูก
โอเค
อ่ะเดี๋ยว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 คนคนคนค่ะ
คนคน
พอแล้วค่ะเดี๋ยวเทนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทค่ะ
โอเค
เชียร์
อืม อ้าวเราจะเอาบล็อก อ่ะอันนี้สีสี
ผมไปล้างมือกันนะ
เดี๋ยวทำที่เช็ดแล้วก็ได้ล้างมือ
โอ้ สีฟ้า
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะสี
สีฟ้า
สีอันนี้สีอะไรคะ สีอะไรคะ
ฟ้า
อ๋อสีฟ้าอันนี้สีอะไรคะ อันนี้สี
เขียว
อ้าวไม่ใช่สีเขียวเลย
สีเขียว
โอเคผมก็จะใส่ทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่ใช่ อันนี้
สีเขียว
ผม
อ้าวแม่ทำให้แล้วค่ะอ่ะอ่ะราดราด
มาอันนี้ต่อ
อ่ะผสมกันสีฟ้า
เลย
อ่ะแล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็มีบล็อกเรามีบล็อกหลายอันมากเลย
โอ๊ย
เทดีๆค่ะลูก มีสีเหลืองด้วยใช่ไหม
เอาสีเดียวเหรอไม่เอาสีแดงสีเหลืองเหรอ
เอาผสมกันไหมคะ
หรือยังไงครับดีเอายังไงดี เอาหลายสีไหมหรือเอาสีเดียว แต่ดูแล้วน่าจะเป็นสีเดียวแล้วแหละเทขนาดนี้
โอ้โหหมดพอดี
ไม่ได้ผสมแล้ว
แม่หมดพอดี
โอ้ เอาอันนี้ด้ว้ย
โอ อ่านี่สีเหลือง
สีเหลืองรสรสอะไรคะสีเหลืองรสอะไรคะจื้อ
อันนี้ด้วย
สีเหลืองรส สีเหลืองรสสับปะรดนะครับ
โอ้นี่ เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
จริงๆนะจื้อสีในเนี้ยสีชมพูสตรอเบอรี่ผสมกับพันน่าจะได้รสอะไร
อืม อ่าที่จะดูแบบ
อันนี้อ่ะอันนี้ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมดู
อย่าแย่งอย่าแย่ง
ไม่แย่งกันค่ะไม่แย่งกันค่ะ อ่ะอ่ะสี จู้จื้อจื้อสีนี้ลูกสีนี้อ่ะ
โอเค
ค่อยๆเทนะลูก ค่อยๆเทค่อยๆเท
โอ้ย
โอ้ย
ใส่เยอะเกิน
ใช่แล้ว
อืมทำอย่างนี้สิคะลูกนาน
อืมตอน
อ้าว โอ้ยเดียวอีกแล้วครับ
อ้าวเอาแล้วมันจะได้หน้าไหม ได้หน้าจุ้ยคนเดียวพอ ลุกไปทำไมไปล้างทำไม
บ้า
โอ้เวลาสีเลยนะ
ทำก็ทำไปเดี๋ยวรู้รู้ไปล้างทำไม
อ่ะ หมดแล้ว
เสียเวลาวิ่ง
นี่
หมด
หน้าหาย
ค่ะ
ไม่เหลือแล้ว
น้องจะแกะเหลือ
เย้เย้
มา ต่อเลย
อันนี้คนไม่ทั่ว พอแล้วลูก พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ อ้าวเดี๋ยวเราเอาไปทำอะไรต่อไปแช่ตู้เย็นค่ะ
เอาไปแช่ตู้เย็นกันนะครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อ่าเสร็จแล้วก็มาแช่ตู้เย็นครับผม
เอ๊ะอันที่สอง
พูดเลยครับยูทูบเบอร์ครับไม่พูดเลยครับโธ่
โอเคครับอันที่สองนะใส่อันที่สองนะครับ
แล้วยังไง
แช่ไว้กี่นาทีคะ
โอเคเราจะแช่ประมาณห้านาทีแล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงโอเคเราแช่เยลลี่ครบห้านาทีแล้วนะครับผม ดูนี่มาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่ครับผมโอเคผมก็จะเอาอันนี้นะครับนี่ เอาอันนี้นะครับ โอเค
อ่ะไปไปกินที่โต๊ะลูกช้อนอยู่ที่โต๊ะอะค่ะ
เอาไปกินที่โต๊ะกันนะครับผมโอเคเราก็มาแช่เสร็จแล้วเรามาลองชิมกันนะครับผม เป็นยังไงครับ
อ่ะช้อนให้น้องอันหนึ่งค่ะ
มันจะเป็นยังไง
อันนี้ด้วย
อ่ะน้องให้น้องให้น้องอันหนึ่งค่ะเอาสีอะไรคะ
อันสีเขียว
อ่าน้องจุ้ย
อันนี้เป็นเยลลี่นะคะ
กันด้วย
อืม
อืมอร่อยมากครับ อืมอร่อยครับ
โอ้ยน้องจุ้ยเละแล้วค่ะลูก
แล้วก็ทำน้ำด้วย
เอาชาลาม
อร่อยมาก อร่อยมาก
อ้า มอร่อยไหมคะลูก
อืมอืม
อร่อยอร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม
อร่อยมาก
อืมอร่อย
รสชาติเป็นยังไงครับ
ก็หวานหวานอร่อยดีนะครับ
โอ้ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ
เป็นเป็น
หวานหวาน
เป็นเหมือนวุ้นหรือเป็นเยลลี่ เป็นยังไงครับ
เป็นแบบเยลลี่ครับ
อ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม
อร่อยมากอืมอร่อยครับ
อ่ะอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ๋ออย่าใช้มือสิคะอย่าใช้มือสิคะ
มาเรามาดูกันว่า เอา เอาสีแดง เอาสับปะรด บวกกับ เอ้ยไม่ใช่เอาสตรอเบอรี่ อันนี้ อันนี้ฟุต
ไปเลย
กลายเป็นเบอร์รี่อันนี้ มันเป็นเบอร์รี่นะครับถ้าผสมกันนะครับ
ใช้มือใช้ส้อมสิคะลูกอือหืออร่อยไหมคะลูก
อืม
อร่อยมากไหนโชว์กล้องดิ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย นี่นะครับ
หมดแล้ว
ก็ผมหมดแล้วนะครับผม
ไปเร็วครับ ไปเร็ว
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย